ตำหอยเชอรี่ล้วนนะครับผม ตอนถูกไข่อย่างน้อยพี่น้อง <laughs> ขอเสียหัวเป็นแบบไม่ค่อยแซ่บ อืม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนนะครับผมมาพ่อข้าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามือนี้ได้ใน ทันทันทัน ตู ตำ หอยเชอรี่ นะ โอ้โห ตำหอยเชอรี่ล้วนนะครับผม มือนี้ อืม โอปัตโต <laughs> สีสัน เป็นแต่แซ่บแท้ เบิ่งเอาหน่วยใหญ่ๆนี่แหละ อืม แซ่บไปคนละแบบครับ ตำหอยเชอรี่ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง ต้มเหิง ยังเหนียวครับ พอมาพอดีครับ มาพอถ่ายคลิปครับ ลงสีพังบ่ ลงสีพังบ่วะครับ
แม่น ยังไม่ได้ไปซ้อมอยู่นะที่ชอบ
เก็บแขวครับ <coughs> นี่แม่ก็ไปห้องเล่มหนึ่งมาเนี่ย ยังบ่มาอยู่นะครับ
เนี่ยเอาเครื่องมือมาให้ที่แดงยา
อืมไข่ ตอนทุบไข่อย่างน้อยพี่น้อง <laughs> ขอใส่หัวเป็นแบบไม่ค่อยแซ่บ
มันรู้สายเป็นอยู่ตรงนี้
ไข่อันนี้ได้ไหมครับ โอ้ ไข่เค็ม
มันเคยใช้แบบ
ไข่เค็มไข่เค็มครับ
ยันมาอยู่นี้
อืม
เคยใช้แบบ
โอ้ อืม ปลา สุดยอด โอ้
หน้า หาดอกเป็นเมือง
แซ่บมาก
โอเคสาม มันก็โอเคไม่ไฟเลยนะ อ๋อนี่เลยตัด ถึงบอกว่า
ขนมจีนเส้นสด
ยิงซ้ายยิงขวาแล้วยิงก็มีนะ แล้วก็เขากดตัวนั้นลง กดลง ลง เออกดลง
ผมใส่ลวกถึงจะเหนียวครับรอบนี้
มันหาจังหวะปล่อย ปล่อยปล่อยขึ้นเออ
แต่ว่าหัวน้อยอะพอดีกินครับกรุบกรุบ อืม ทุบแบบนี้เลยพี่น้อง ยาวทั้งแหลมนี่เลยเจ็บเอาสองข้าง <laughs> ตกปอกโลด นึกว่าเลือดยิ้มนะ ไข่เค็มยางมะตูม นี่คือไข่เค็มยางมะตูมนะครับ อืม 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 งามงาม แชบ นี่ วีสงกรานต์แล้วบัดนี้ทยอยกันเมื่อเหตุการณ์ในงานเลยเนาะพี่น้อง เอา ยินดีนำนะครับผมสำหรับไอ้ คนที่ได้กลับมานะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับคนที่สู้การสู้งานนะครับผมบ่ได้กลับมาบ้านนะครับพี่น้อง อืมเดี๋ยวยอดปรับปรับดีขนาด
ต้นฝายไม่พอบอก
รถบ่อครับ อืมฮ้อนพี่น้อง วานนี่ลมคือฝนอยู่ตก
จิลวกพักอันดับทอดเนื้อแล้วยังไม่ได้กินน้ำปั่นกับลูก
หลาย เอา เหลือหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องหลาย เห็นจังซีบัวหน่อยนะครับผมผมซื้อมาถุงใหญ่นะครับผมเพิ่นขายอยู่ ตลาดเอาตาออกเรียบร้อยนะครับผมมาขอบคุณขอบคุณนะครับผมพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผมบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางใกล้หรือทางไกลนะครับผมที่ ปิดกำลังใจนะครับผมให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับผมคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมสุขูสุคนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงในเด้อครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องคลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขูสุคนนะครับผมนอนรับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือกระติแก้วมณีโชโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม สำหรับพี่น้องคนไหนที่บ่ได้กลับบ้านนะครับผมเทศกาลนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้คือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดก็ขอพี่น้องนะครับผมบ่ว่าสิเป็นทางใกล้ทางไกลอยู่ใส่ก็ตามนะครับผม เอฟ ซี บ่แดงนะครับผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เฮ็ดนะครับผมในหน้าที่การงานที่กำลังทำกำลังสร้างอยู่นะครับผมเฮงๆปังๆเบอร์สุขุสุคนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ